ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีและคณะ ได้เดินทางมาศึกษาดูงานณศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ตามนโยบายเสริมสร้างพัฒนาความรู้ และเพิ่มพูนประสบการณ์ให้แก่บุคลากรในสังกัด ท่านไพฑูรย์ทับขันผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาผู้พิพากษาสมทบ และข้าราชการศาลยุติธรรมจำนวน หกสิบสอง คน ได้เดินทางมาศึกษาดูงานที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ซึ่งก็ได้รับรางวัลดีเด่นในกลุ่มศาลเยาวชนและครอบครัว ที่มีการบริหารจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีท่านทวีศักดิ์ทัศนชัยสิทธิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรีเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับ และแนะนำผู้พิพากษาและหัวหน้ากลุ่มงาน การฉายวิดีทัศน์แนะนำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี การศึกษาดูงานในแต่ละกลุ่มงาน และการสรุปความเห็นร่วมกันณห้องประชุมชั้นสองศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี เนื่องด้วยศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ได้รับรางวัลดีเด่นประจำปี สองพันสิบเจ็ด โดยมีผลการดำเนินงานไปด้วยผลงาน สี่ ด้าน คือมิติที่ หนึ่ง ด้านประสิทธิภาพผลการปฏิบัติราชการ มิติที่ สอง ด้านคุณภาพการให้บริการ มิติที่ สาม ด้านประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการ และมิติที่ สี่ คือด้านการพัฒนาหน่วยงาน นอกจากนี้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี ยังได้จัดโครงการฝึกอาชีพให้แก่เด็กและเยาวชน ในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต สอง จังหวัดราชบุรีรวมถึงบ้านปานี เพื่อให้เด็กและเยาวชน สามารถนำความรู้ในการผลิตภัณฑ์จากวิทยากร ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพ เพื่อหารายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ภายหลังกลับคืนสู่สังคม สำหรับโครงการฝึกอาชีพในครั้งนี้ก็เป็นโครงการสานตะกร้าด้วยเส้นพลาสติก จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสานตะกร้าบ้านบางลี่ตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ซึ่งการศึกษาดูงานในครั้งนี้ถือเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และการปฏิบัติงานของทั้งสองศาลเป็นไปตามนโยบายของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี ที่มีนโยบายการเสริมสร้างพัฒนาความรู้ และเพิ่มพูนประสบการณ์ให้แก่บุคลากรในสังกัด เพื่อให้สามารถนำมาพัฒนาตนเอง และระบบงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์แก่ข้าราชการศาลยุติธรรม